สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำทุกวันกับช่องการยกระดับจิตใจยกระดับจิตวิญญาณ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่าน ทุก การรับชม ทุกการไลค์และ Subscribe ตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านปัจจุบันนี้ครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ช่องนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่จะนำ ข้อความธรรมะต่างๆที่เราอาจจะมีข้อสงสัยในบางเรื่องบางอย่างก็นำมาขยายความในแนว ธรรมะที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้รับมาจากคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจากในพระไตรปิฎกและการปฏิบัติของหลวงพ่อเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นเป็น ในความเชื่อของพวกเราก็คือพระอรหันต์และเป็นอรหันต์สายปฏิสัมภิทาญาณนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่ใช่อรหันต์สุขวิปัสสโก ศิษย์เอกของหลวงปู่ปานนั้นมีทั้งหมดสามองค์ หลวงพ่อฤาษีลิงเล็ก หลวงพ่อฤาษีลิงขาวและหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะหลวงปู่ปานท่านจะเรียกว่าสามลิงนะครับแต่พวกเราจะไปเรียกอย่างนั้นไม่ได้ ครับก็การที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนำมาสอนพวกเรานั้นเป็นความรู้ประสบการณ์ของหลวงพ่อที่ผ่าน การ ฝึกปฏิบัติและบรรลุมาแล้วจึงนำมาสอนพวกเราทำให้เกิดความเข้าใจง่าย การที่ผู้สอนนำมาสอนและให้เกิดการเข้าใจได้ง่ายนั้นถือว่า ผู้แนะนำผู้สอนนั้น มีความเชี่ยวชาญ มีความเชี่ยวชาญที่สูงมากเพราะหากไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีความเข้าใจปฏิบัติไม่ถึงจริงอธิบายยังไงก็อธิบายไม่ถูกครับมันก็จะเฝือคำต่างๆวิธีการสอนต่างๆก็จะเฝือออกไปนะครับแล้วบางที คนอธิบายเองผู้สอนผู้แนะนำเองบางครั้งยังงงตัวเองนะครับ จึงมีความสำคัญมากในเรื่องของผู้สอนผู้แนะนำหากทำไม่ได้ทำไม่ถึงประสบการณ์ไม่มี มันก็สอนกันไปแบบสเปะสปะแต่ของผมนี่ไม่ได้มาสอนนะครับผมมาแนะนำแล้วก็มาเล่าประสบการณ์แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังแล้วก็เก็บเศษเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่งนำไปลองคิดพิจารณาและลองปฏิบัติกันดูเมื่อเข้าใจจุดประสงค์ มันก็จะเข้าใจถึง การวางอารมณ์ใจให้มันตรงไปตามความจริงหากเราวางอารมณ์ใจไม่ตรง การเข้าใจผิด การปฏิบัติก็ไม่เป็นผลปฏิบัติไป ชาตินี้ทั้งชาติก็อาจจะไม่เป็นผล เราไม่ต้องหวังผลอะไรสูงใหญ่โตเราหวังผลว่ากิเลสของเรา ลดลงบ้างไหม อารมณ์โทสะโมหะ จริตต่างๆเหล่านี้มันลดลงบ้างไหมเราสังเกตดูนะครับสังเกตง่ายๆว่าเราปฏิบัติถึงไหนเราก็ต้องดูที่อารมณ์ใจเนี่ย ว่าไอ้ว่ากิเลสเรามันลดลงไหม ถ้ากิเลสเรามันลดลงนะเราสังเกตว่านั่นแสดงว่า เราเริ่มเข้าถึงธรรมะเริ่มซึมซาบเข้าสู่ดวงจิตของเรา ครับนี่คือหลักวิธีสังเกตง่ายๆ แต่ถ้าหากปฏิบัติแล้วอารมณ์โกรธเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อารมณ์หงุดหงิดโมโหอาฆาตแค้นพยาบาท ต่างๆทั้งหมดนี้ แสดงว่าเรายิ่ง ห่าง ธรรมะออกไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าใกล้เข้ามานะครับห่างออกไปเราสังเกตอารมณ์ใจเราง่ายๆทีนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็สอนในในด้านของมโนมยิทธิจริงๆแล้วหลวงพ่อสอนได้ทั้งหมดครับกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศมโนมยิทธิหลวงพ่อสอนได้หมดแต่ผมนำมาคุยในเรื่องของมโนมยิทธิ สำหรับผู้ที่ได้มโนมยิทธิแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไงมันก็ได้พิสูจน์ในคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างนรกสวรรค์พรหมพระนิพพานหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่มันลี้ลับ เกินที่ปุถุชนจะสามารถเข้าไปรับรู้รับเห็นได้ แต่เมื่อได้แล้วเขาก็ไม่เอามาเล่นเขาก็ไม่ รับใช้ชาวบ้านเขาต้องปฏิบัติไปเพื่อการหลุดพ้น นะครับปฏิบัติไปเพื่อการหลุดพ้นก่อนที่จะไปดูอะไรนั้น เราต้องหัดนะครับหัดรู้จากตัวเราเองก่อนโดยเฉพาะการสังเกตกำลังใจของเรา ผู้ที่ได้มโนมยิทธิแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เช้าๆหรือกลางคืนก็แล้วแต่เขาหมั่นที่จะใช้ดูจิตตัวเองมันก็เป็นการฝึกเจโตปริยญาณด้วยเป็นหนึ่งในญาณแปดนะครับในการฝึกเดินญาณแปดสำหรับผู้ที่ได้มโนมยิทธิ หรือวิชาสามแล้วนะครับก็สังเกตใจตัวเองว่า ใจของเรานั้นมันเป็นอย่างไรรู้ รู้ใจเราเราก็สามารถจะรู้ใจคนอื่นได้แต่วิธีการฝึกเบื้องต้น เขาให้สังเกตสีของดวงจิตของเราสีของดวงจิตนะครับเราก็นึกภาพหัวใจก็ได้หัวใจนะหัวใจสีอะไรสีชมพูใช่ไหมฮะมันเป็นความรักที่หวานแหววนะฮะสีชมพูก็พระพุทธองค์ท่านทรงให้แยกแบบนี้หลวงพ่อท่านบอก ให้แยกเป็นสีแดง ดวงจิตสีแดง ดวงจิตสีแดงคล้ำดวงจิตสีดำดวงจิตสีขาวดวงจิตเป็นแก้วใสโอ้โหผมพูดมานี่รู้สึกจะเยอะแล้วท่านก็จำกันไม่ได้ก็สำหรับผู้ที่ได้แล้วนะครับผมก็คงไม่ต้อง พูดถึงสีสันมากก็จะพูดแบบย่อๆแล้วกันสีแดง สีดำสีขาวแก้วใส จนแก้วใสลึกเข้าไปเรื่อยๆจากใจกลางเป็นสีเนื้อก็จะเริ่มเป็นแก้วใสตกผลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือแล้วมีแสงประกายพลึกนั่นเป็นดวงจิตของอริยะแต่ถ้าสีแดงธรรมดาก็ถือว่าเป็นปุถุชนธรรมดาที่ยังมี อารมณ์ต่างๆของโลก อยู่มากมาย ถ้าสีดำนี่มีความทุกข์มีความเศร้าหม่นหมอง ถ้าสีขาวนี่ก็มีความสบายใจธรรมดา ถ้าเป็นแก้วใสลึกเข้าไปเรื่อยๆก็จะเริ่มมีความเป็นอริยะมากขึ้นไปเรื่อยๆ ครับนี่คือการฝึก ของผู้ที่ได้มโนมยิทธิแล้วการดูดวงจิตตัวเองเขาจะฝึกดูดวงจิตตัวเองก่อนแล้วจึง ค่อยดูดวงจิตของคนอื่น นะฮะแต่การดูดวงจิตของคนอื่นนั้นไม่ใช่ไปเป็นหมอดู นะฮะหรือไปอยากรู้อยากเห็นอะไรมาก ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่ทำกันเขาก็จะแอบฝึกนะฝึกเพื่อให้จิตของเรา มันได้ลดละกิเลส นะฮะก็อาจจะมี เอฟ ซี นะบางท่านที่บอกว่าอยากจะรู้ดวงจิตตัวเองเป็นอย่างไรจริงๆแล้วดวงจิตตัวเองเนี่ยถ้าอยากรู้เราต้องปฏิบัติ ในเบื้องต้นเลยเรายังปฏิบัติไม่ได้เราเรายังไม่ได้มโนมยิทธิเราก็สังเกตดูว่าความอยากเรามีไหม เราดูแบบนี้ครับวิธีการดูแบบเบื้องต้นอย่างหยาบๆเข้าไปหาละเอียดก็คือดูว่าอารมณ์ความอยากเรายังมีมากไหม อยากอะไรต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่าง นะฮะแต่ถ้าความอยากนั้นมัน ต่ำกว่าศูนย์ลงไปเป็นการติดลบเขาเรียกว่าความอยากที่เป็นกิเลสที่ไป ผิดศีลผิดธรรมผิด ข้อ ห้ามต่างๆใน คำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้ถือว่าเป็นกิเลสอย่างหยาบแต่ถ้าเราอยากตั้งแต่ระดับศูนย์ขึ้นไป ถือว่าเป็นการอยากแบบทางโลกธรรมดาของปุถุชนที่มีวิธีการ ที่ไม่ผิดนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติของทางโลก ให้สังเกตตัวเองแบบนี้ก่อนครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปถามใครก็แล้วแต่หรือไปถามครูบาอาจารย์ว่าดวงจิตเราเสียอะไร นะครับต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์มันอยู่ที่การปรับ การปฏิบัติของเรา เราจะรู้ตัวเรา นะครับสีอะไรไม่สำคัญ สำคัญว่าใจเรา อารมณ์ใจเรามันรัก ในศีลไหม อารมณ์ใจของเรารักในพระนิพพานไหมอารมณ์ใจของเรามันลด กิเลสลงบ้างไหมให้เรารู้เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับนี่คือสูตรให้รู้เบื้องต้นแค่นี้ก่อนสีอะไรนั้นบอกไปมันก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้ปฏิบัติ ด้านนี้ให้มันได้เราดูแล้วว่ากิเลสเราลดลงไหมแค่นั้นเอาง่ายๆนะครับรู้ไปสีอะไรมันก็ไม่เกิดประโยชน์ นะครับ ก็ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนี่วันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังถึงผู้ที่ได้มโนมยิทธิแล้วเขาจะฝึกดู ฝึกเดินญาณเจโตปริยญาณหรือการล่วงรู้วาระจิตของคน เขาฝึกกันแบบนี้ อันนี้ผมเล่ามาแบบ ย่อๆกระชับกระชับนะครับ ก็ตาม ลีลาการพูดแบบของผม ครับก็ ท่านใดที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมก็จะขยายความออกไปอีกบางบางคลิปผมพูดมาเนี่ย อา อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะอาจจะลืมไปบ้างเพราะว่าเป็นการพูดสดๆนะฮะนึกเรื่องอะไรได้ก็จะนำมาพูดสิ่งรอบตัวมีอะไรบ้างก็จะนำมาคุย คุยกันแบบ เป็นกันเองแบบ เพื่อนๆแบบพี่แบบน้องกันนะครับไม่ใช่เป็นการออกมาอบรมสั่งสอนผมไม่มีความรู้จะอบรมสั่งสอนใครนะฮะเราเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันครับก็คลิปนี้เราพบกันเพียงเท่านี้ก่อนว่าการเดินญาณแปดหรือการฝึก เจโตปริยญาณของผู้ที่ได้มโนมยิทธิแล้วเขาจะมองดวงจิตตัวเองก่อนแล้วมองกันแบบลักษณะเนี้ยแยกเป็นสีสีสีวรรณะต่างๆแล้วมีความละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าหากเรายังไม่ได้ เรารู้สีไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ นะครับเพราะว่าอารมณ์อยากแสดงว่าอารมณ์อยากเรามันเยอะ ครับเราก็ต้องค่อยๆวางอารมณ์นั้นเสียแล้วการปฏิบัติ เขามุ่งดูที่อารมณ์ ลดละและตัดได้ในที่สุดครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ